Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode Theory of Life ทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษ Theory of Life ทฤษฎีมีคำตอบ สอบ episode ที่ หกสิบสี่ ตอน ว่าด้วยทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกกับแบมชลมาศค่ะสำหรับ episode ก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับทฤษฎีภาษารักกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกค่ะ แค่ทำเรื่องเล็กๆในปัจจุบัน แต่อาจจะส่งผลให้เกิดเรื่องใหญ่ในอนาคต จะเป็นยังไงนั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกันเลยค่ะ ทฤษฎีผีเสื้อขยับปีก หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆเพียงเล็กน้อย ส่งผลต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งมาจากที่ครั้งหนึ่ง เอ็ดเวิร์ด นอร์ตัน ลอเรนซ์ นักอุตุนิยมวิทยาและนักคณิตศาสตร์ชาวอเมริกัน เขาได้ทำการป้อนข้อมูลตัวเลขเข้าแบบจำลองคณิตศาสตร์สำหรับการสร้างสภาพอากาศจำลอง ซึ่งโดยปกติแล้วตัวเลขมักจะประกอบไปด้วยเลขทศนิยมหกตำแหน่ง แต่เขาเกิดขี้เกียจป้อนเลขหลายๆหลัก เขาจึงปัดเศษทศนิยมออกให้เหลือเศษทศนิยมเพียงสามตำแหน่ง เพื่อประหยัดเวลา จาก ศูนย์จุดห้าศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ด เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์หก ซึ่งตัวเลขที่ตัดออกนั้นถือว่าไม่สำคัญทางสถิติเลย ซึ่งเป็นแค่หนึ่งในหมื่น แต่เมื่อนำข้อมูลมาคำนวณบนคอมพิวเตอร์แล้วกลับต้องตกใจเพราะว่าสภาพอากาศจำลองล่วงหน้าสองเดือนกลับแตกต่างจากข้อมูลทศนิยมหกตำแหน่งโดยสิ้นเชิง เพียงแค่ปัดเศษออกนิดเดียว ซึ่งกราฟที่เขาได้ทำการทดลองซ้ำๆนั้น มีหน้าตาคล้ายกับผีเสื้อกระพือปีก เขาจึงสรุปข้อคิดที่ค้นพบได้ว่า ความผิดพลาดนั้นถึงแม้ว่าจะเล็กน้อย แต่บางครั้งมันอาจจะนำไปสู่หายนะอันใหญ่หลวงก็เป็นได้ และเขาได้เปรียบเทียบไว้ว่า เพียงแค่ผีเสื้อขยับปีกหนึ่งครั้งก็อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดพายุทอร์นาโด เท่ากับว่าการขยับปีกของผีเสื้อแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในเงื่อนไขของระบบนิเวศ และส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ที่จะนำไปสู่ปรากฏการณ์ขนาดใหญ่ได้ ซึ่งผลการทดลองนี้กลายมาเป็นทฤษฎีที่ถูกกล่าวขานกันอย่างมาก ทั้งในหัวข้อโต้แย้งของนักคิดบางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ ไปจนถึงสื่อบันเทิง ยกตัวอย่างเช่น ภาพยนตร์เรื่อง The Butterfly Effect เปลี่ยนตายให้ไม่ตาย เรื่องราวของอีวานทีบอน นักศึกษาหนุ่มที่ต้องเผชิญกับอาการปวดหัวอย่างหนักถึงขั้นหมดสติ และทุกครั้งที่เขาหมดสติ เขาจะสามารถเดินทางย้อนเวลาเพื่อแก้ไขช่วงเวลาอันโหดร้ายที่เคยผ่านๆมาได้ แต่ทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนอดีตจะส่งผลกระทบต่อชีวิตปัจจุบัน ไม่ว่าเขาจะพยายามเปลี่ยนให้มันดีขึ้นแค่ไหน ในชีวิตจริงกลับตรงข้ามจนมันเลวร้ายขั้นสุด หรือจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น คุณจะไปสัมภาษณ์สมัครงาน แต่คุณดันทำกระดาษที่มีข้อมูลของคุณเปียกเพียงนิดเดียว แต่คุณคิดว่ามันไม่เป็นอะไร จนคุณสัมภาษณ์งานเสร็จหลายวันแล้ว คุณกลับสงสัยว่าทำไมทางบริษัทถึงไม่โทรกลับมา ทั้งที่เขาชื่นชมคุณมากในตอนสัมภาษณ์ แต่คำตอบที่ได้กลับมานั้น มันทำให้คุณต้องเสียใจ เพราะว่าทางบริษัทบอกว่า เพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวคุณยังรักษาไว้ไม่ได้เลย คุณเลยไม่ได้รับเข้าทำงาน ถ้ามันเคยเกิดขึ้นจริงกับคุณผู้ฟัง แปลว่าคุณก็เคยสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่า Butterfly Effect ดังนั้นไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำอะไร อย่าลืมคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วยนะคะ เพราะสิ่งที่ทำอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย แต่ผลที่ตามมามันอาจจะไม่เล็กน้อยเหมือนตอนที่ทำ และใน episode ต่อไป เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปรู้จักกับทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรัก จะเป็นอย่างไรนั้น คุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไป หรือเนื้อหาอื่นของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube Goodday Station CMU และ Facebook Goodday Station และสำหรับ episode ที่ หกสิบสี่ ตอนว่าด้วยทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกกับแวมชลมาศ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน